บอลอยู่ที่โต๊ะว่าไงโต๊ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาที่ จ้อยจ้อยว่าไงจ้อยว่าไง สุดี อาจารย์นุมาเมื่อไหร่อ่ะมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับอาจารย์นุ อาจารย์นุนี่มีหลายอาจารย์นุ อยู่ที่น้องเปิดบอลยังไง มาที่จ้อยครับจ้อยมาที่หนึ่ง หนึ่งเปิดบอลมาที่โต๊ะโต๊ะมาที่ไม่ผ่านผู้เล่นของบ้านใต้นะครับตุ๊กตานะครับ โต๊ะจ่ายบอลมาที่หนึ่ง ดูมาที่น้ำ จ่ายบอลมาที่ว่ายังไงดูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหลอกตัวเองหรือว่าหลอกผู้อื่น หลอกตัวเองจนได้นะครับ แบงค์ว่ายังไงจะเล่นบอลยังไง เปิดบอลมาที่ผู้ดีผู้ดีว่ายังไง ไม่เข้าตรงผู้รักษาประตูนะครับเลยออกข้างสนามไปเนาะ บอลตอนนี้บ้านเหนือเล่นน้ำอยู่นะครับ ผู้รักษาประตูคนนี้นี่ซื้อตัวราคาแพงครับจาก109นะครับ คนไหนยิงได้นี่ หนึ่งลูกนี้ ยิงผู้รักษาประตูคนนี้ได้นี่ลูกละ500นะ คนไหนยิงได้ลูกละ500เลยนะผู้รักษาประตูคนนี้นะ มาที่หนึ่ง มาที่ได้ก็ว่าไงก็เหลือซ้ายเหลือขวาว่าไงหลอกตัวเองไม่ว่าหลอกมายิงโต๊ะโต๊ะว่าไง เปิดบอลมาที่หนอมมาไงเหลือซ้ายเหลือขวา เปิดบอลมาที่หนึ่งไม่ติดคดีครับติดคดีว่าไง คดีน้องครับเลยนะครับตอนนี้ยังไง เปิด
โอ้
เข้าตรงผู้รักษาประตูครับ
เหนือชั้นก็กำเนอ
หนอมว่าไง มาที่หนึ่ง เหลือว่าไงเข้ามาที่โต๊ะ โต๊ะ เปลี่ยนขึ้นมาแล้วครับเขาได้โต๊ะว่าไงบอลมันขึ้นมาอยู่ที่หน้าประตูของบ้านใต้นะครับไม่ผ่านอาจารย์นุเปิดมาที่สุดี มาที่หนึ่งโนว่าไงดูเพื่อนไม่ผ่านยังไม่ผ่านผู้ตัดสิน แบงค์เปิดกลับมาที่สุดี สุดีจ่ายกลับมาที่อาจารย์นุว่าไงพี่เพชรอาจารย์นุว่าไงไม่ครับหลอกตัวเองครับอาจารย์นุ ว่าเปิดลึกไปหน่อยครับมาอยู่ที่หนอม หนอมก็มาพี่ก้อนมาแล้ว ไม่ไหวครับเล่นไป นี่ก่อนว่าไงเปิดบอลมาที่อาร์ตเอาว่ายังไง มาที่ หนอมเปิดมาที่อาร์ต เปิดมาที่อาร์ตไม่ผ่านครับมีลงสนามไหนครับพี่ดี ยิงเสียงนกหวีดว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ บิ๊กคิกกลับด้วย ขอได้ลูกฟรีคิก This is a dog นะได้ลูกฟรีคิกโดยสุดีจะทำหน้าที่เป็นลูกยิงฟรีคิกนะครับ ฟรีคิกก็คือลูกเปล่าๆลูกเปล่าๆก็คือไม่มีใครมาแย่ง อ้าว บอลติดผู้เล่นของบ้านเหนือนะครับจากหนอนไม่ไง
เออ
พอดียิงก็
อีกา
คือส่งไปหน่อยครับอันนี้ไม่ใช่ยิงหน่อยไหมหายนะครับ ยิงประตู บอลอยู่ที่ไม่ก้อนอ้าวอาร์ตว่าไง อาจารย์นี้ว่าไง อาจารย์นี้กับผู้ดีว่าไงผู้ดีหลอก หยอกครับหยอกว่ายังไงยังผ่านอยู่นะครับอยู่ที่บอลอยู่ที่ประตูประตูว่าไงบอลมาที่ผู้ดีลึกไปหน่อยนะครับก็ขอโทษผู้ดีก่อนนะครับ
ปอดกล้อ ปอดเก
ไม่เป็นไรเอาใหม่ประตูว่าเอาใหม่ มาที่พี่บ้องบอลกลับมาที่พี่กร นี่ก่อนเยังไงมาที่ป้องต่อว่าไง
วันเราขี้แน่พี่ เราขี้แน่เราขี้แน่เราขี้แน่ เราขี้แน่เออ
มาที่นิกรอีกทีหนึ่งนิกร ต่อไปเปิดยาวมาที่แต่ไม่มีเพื่อนนะครับ ผู้รักษาประตูของ บ้านใต้ มาที่นิกร ยังไงมือซ้ายและขวามาที่ยังไงหลอกตัวเองหรือว่ามาที่บ้านแต่กลับมาที่นิกร นิกรยาวมาที่ไม่ผ่านประตูครับของผู้เล่นบ้านใต้นะครับ ผู้รักษาประตูของบ้านเหนือเซฟไปได้นะครับแบบสบายสบาย นี่ก่อนไม่ผ่านอาจารย์นี้ผู้ดีว่าไงผู้ดีว่าไง ใจเลยใจนี้จะไม่ว่าไงหรอกยังไม่เป็นประตู บอลขึ้นมาอยู่ที่หน้าประตูของบ้านเหนือนะครับพี่ป้องประตูว่าไง ผู้ดีว่าไงประตูยิง
สวยสวยสวย
ไม่เข้าครับออกข้างสนามไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเล่นแบบสบายสบาย
จ้าจ้า
อยู่ที่น้ำมาที่อาร์ต
จ้าจ้าจ้า
ว่าไงเปิดยาวมาที่ประตู
นั่นนั่น
ประตูมาที่ที่นี่แบบชุลมุนอยู่ที่กลางสนาม
มือ
มือกรรมการว่ามือก็คือยูก็คือแฮน แฮนก็คือมือ โอเคบอลอยู่ที่หนอมว่ายังไงได้ลูกฟรีคิกนะครับ มาที่เป้าไว้เป้าจ่ายมาที่ แต่น้อยเจ้า
ไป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 
เป้าไว้ที่ บอลอยู่ที่ใครมีความมั่นใจนะครับว่ายังไงเดี๋ยวไฟแล้วขาแต่ไม่ที่จันนี้ไม่ผ่านหนอมมาที่หนอมไปครั้บหนอมไป
กว้ากว้ากว้า เย
บ้านเหนือมีการเปลี่ยนตัวนะครับ หนูว่าจะแก้เกมยังไงนะครับเอาน้องวัดลงนะครับ มาเจ้ามาที่นวัดนวัดมาที่ไออาร์ตอาร์ตว่าไงอาร์ตมาที่นวัดนวัดเจ้าอาร์ตได้ไงหลอกตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ประมาณว่าไงเอาเจ้า ลูกนี้ถ้าเข้านี้1,000นี่ไม่เสียดายนะ ขอกรรมการผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาขึ้นได้นะครับ
หนองผักหนามนะครับตัวตึงหนองผักหนามหรือว่า ตองโตนะครับ ครับ ครับจากบ้านเหนือนะครับ บอลมาที่พี่นุครับ พี่นุดูครับดูครับดูครับ โอ้ให้กับสุนีครับ ลูกนี้ สุนีให้นะครับให้พี่นุครับยิงครับโอ้โห ดาวยิงทัดทองครับ โอ้ ครับให้กับพี่โตครับ พี่โตให้กับพี่น้องครับผมพี่น้องดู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 แล้วยังไงครับโอ้ให้พี่โตครับผม ครับมาครับให้พี่น้องครับผม โอ้โหกำลังตึงเลยครับผม เอาให้กับจอครับโอ้พี่นุโอ้
ระวังระวัง
พี่นุนะครับพี่นุนะครับ ดูครับ โอ้โหโอ้โหจอยว่าไงครับจอยว่าไงครับลองหนึ่งสเต็ป มาครับ ให้กับเจดีนุครับเจดีนุว่าไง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 โอ้โห หลอก ให้กับหนูครับผม พี่โตดูแล้วครับพี่โตดูแล้วครับโยนกายเข้าไป เฮ้ย ครับพี่ยังไงครับผม มาครับมา นี่ อุ้ยเกือบเข้าครับลูกนี้เมื่อกับเข้าก็น้องเลย
บ้านขอแต้ไปหาไหนขอแต้นิดเดียวเลยว้า
มาครับ ให้กับหนูครับผม เจ้าหนูว่างอยู่คนเดียวครับทำไงครับพี่ชันว่าไง โอ้ให้กับดีครับ ให้กับจอยครับผม จอยดูครับให้กับพี่โตครับผม มาให้พี่น้องครับพี่น้องทำง่ายโอ้ มา ดาวยิงท่าทออีกแล้วครับ ให้กับสุดีครับ ให้กับพี่โตครับผม โตให้กับจ้อยครับจ้อยดูครับจ้อยดูดูแล้วง่ายๆให้กับพี่หนอมครับพี่หนอมให้กับหนูครับผม มาแล้วครับมาแล้ว
ให้กับพี่โตครับ โตกว่ามาที่หล่ออร่อยเจ้ยหล่อ ได้กว่านี้ได้กว่า โตโต ให้เรา
โอ้ยธรรมดาเนี่ยฮะนั่น แค่แล้ว
จะให้ใครครับผมโอ้ให้กับพี่โตครับ
ให้เข้ามาหนอมหลอกครับผมหลอกซ้ายหลอกขวาโอ้โห
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โอ้โห ไม่เข้าครับผม มาฟุตบอลลูกฟุตต่อ ต่อให้เราพอซีดีซีดีกว่าซีดีกว่าแกให้เราแล้วก็รอ ซีดีกว่าแกให้เราแล้วก็รอให้เราพูดต่อ พูดต่อกว่าลิแกให้เราแล้วก็รอ ลาลาลาให้เราแล้วพาวี พาวีให้เราแล้วพูดต่อโอ้โห เราดู ดูครับ ดูแกเราก็รอกว่านี้
อะไรเนี่ยนี่ ตัวฟีโซเดนเปียนโค อากลาเด็กที่เด้อ แล้ว
คุณหนูครับ หนูว่าง่ายโอ้โหจับได้ครับ ให้ครับโอ้ ประมาณ ตุ๊กตาครับตุ๊กตาให้ผู้ต่อว่าไง ผู้ต่อว่าไงผู้ต่อครับตุ๊กตาครับ ตุ๊กตายิงไกลลูกนี้ครับโอ้โห
ตายิงไกลลูกนี้ครับ
เดี๋ยวรอ ช่างไฟครับช่างไฟ ให้ก็หมูครับ
ว่าไง มีช่างเยอะครับ
มีช่างเยอะครับ
ฝั่งนี้มีช่างเยอะ มาจุนุมาเหรอจุนุมาเหรอจุนุมาเหรอโอ้จะโอ้หลอกครับหลอกครับลูกนี้
จะแข่งเหรอ
รีบลากมารีบลากมา
ดู
โอ้
สวย ดูว่า ยัง
โอ้2-1ครับผม3-1ครับผม เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
โอ้จะนุ่มมงครับผม พี่หนอมว่าไงพี่หนอมว่าไงให้กับช่างครับช่างอาร์ต ช่างอาร์ตมาแล้วครับ ไปผู้ดู ครับ
ครับเลยครับ
ตุ๊กตา ตุ๊กตาให้กับเจ้าดินูครับโอ้ ออกข้างออกข้าง รู้สึกดีเนี่ย เกมตี้อะขี่ไปแล้ว ขอไปแล้วเนาะ
จริงจังมุนเนาะแต่ทีมใหญ่ เลิกปุกุยใน ตะขอเวลานอกเนาะทีมน่าเกสิไป ไม่มีแต่ตะกูใหญ่ใน บอยมุนเนาะขอเวลานอกเลย ก็บอยมุนเนาะละจม
มาเลยดี กาโจเลยเปลี่ยนเกมครับเล่น power play ครับผม โอ้ยังไม่เข้าครับตรงนี้ มาครับมาครับ ให้กับผู้ต่อครับผมแบงค์ว่างครับผม ดูดิ ต่อ ไปตามตัวเอ้ย power play แล้วมาครับสุดหมายครับ power play มาครับดูครับดูครับ ไปดูครับไปดู
โอ้ลูกนี้เข้าครับ3-1ครับผม
แก้เกมครับ ให้กับจอยครับ จอยครับ ให้กับหนูครับ หนูครับ โอ้ สวยครับ โอ้ สวยครับ พอดี พอดี พอดี
โอ้ มายิง
มา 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 โอ้ย 2 ประตูต่อ 3 ครับ มาแล้วครับ ไล่มาแล้วครับ 2 ประตูต่อ 3 ครับ มา ให้กับตู้ครับ กวาก กวาก มาครับ ให้ปองครับ ปองให้กับหนองครับ ให้กับพี่โตครับ พี่โต สวยครับผม โอ้โห จบด้วยการยิงครับผม มา โตครับ โตให้กับหนองครับ สวยครับ มา มา มาครับผม โตครับ นำเกมขึ้นมาใหม่ครับ ให้กับปองครับ ปองให้กับหนูครับ ให้กับพี่โตครับ พี่โตทำไง พี่โตทำไง โอ้ ให้กับปิงปองครับ ปิงปองให้หนูครับ โอ้ ฝ่ายสีเขียวก็รับดีครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้
ปีนี้ที่หนึ่ง
ได้แก่
วัยรุ่นตอนปลายจากคริสตจักรบ้านหนองพักหนามนะครับ